จากโรงเรียนเมตตาวิทยา อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
นายณัฐวุฒิ เกิดกุล จากโรงเรียนเทพศิรินทร์ จังหวัดกรุงเทพครับ
ครับ ก็เลย ครับ แล้วก็เพื่อนก็แกล้งแกล้งแกล้งส่วนหนึ่งครับ แล้วก็ มีจริง
อ๋อของหนูเป็นวิถีชีวิตของชาวนารากหญ้าแห่ง
นะครับไปทำโครงการของ บี ซี นะครับหมู่บ้าน
วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีร่วมกับคณะกรรมการ เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทั้งสองพระองค์ ที่ทรงอุทิศทุ่มเทพระวรกายด้วยความเหน็ดเหนื่อย
พระศรีนครินทร์ภูเก็ต วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น ขอบพระคุณคู่สมรสคณะรัฐมนตรีชุดแรกนะครับ ขอบพระคุณครับ สุดท้ายนะครับ จากโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ เรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ครับ รัฐบาลเข้ามาร่วมลงคะแนนการรวมถึง ผู้ทรงคุณวุฒิให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญผู้แทนจาก และลำดับสุดท้ายนะครับผู้ วันนี้ เป็นวันที่ทุกคนคงมีความสุข สำคัญของสารคดีหนังสั้นเรื่องนี้นะครับ โรงเรียนสอนเด็กหูหนวก จนเข้าใจว่าชีวิตแบบพอเพียง เศรษฐกิจแบบพอเพียงด้วยการประหยัดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ นะฮะจากโรงเรียนกุศลจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนสามัคคีศรีวิชัยจังหวัดลำพูนครับ ท่านในครั้งนี้ด้วยนะครับ หมู่บ้านชาวเก่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกพืชเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์จนประสบความสำเร็จนะครับ
ถัดไปวิทยาลัยอาชีวศึกษา ภูเวียงวิทยาคมจังหวัดขอนแก่นครับ ครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ